แล้วแบนเป็นทูเลนครับพบกันระหว่าง การสื่อสารการตลาดและธุรกิจบันเทิงในฝั่งสีฟ้า พบกับบรอดคาสติ้งและสื่อสตรีมมิ่งในฝั่งสีแดงนั่นเองนะครับ ทางทีมงานหลังไมค์นะครับว่าคู่นี้มันหยดแน่นอนฮะในเรื่องของลูกเกมนะครับรอรับชมกันได้เลยครับ มาจังหวะนี้แล้วนัวครับเพนโดนลุมแล้วกาเลียตีสวนเข้ามาจังหวะนี้จะรับอยู่ไหมแล้ว flicker ออกมาก่อนแล้วเป็น first blood ครับกาลีเก็บอ้อยไปได้ฮะ แล้วดาร์คสเลเยอร์กับมังกรเปิดเออเกิดมาแล้วแล้วเพนจังหวะสองเข้ามาได้ไปครับ โอ้โหมีหน้าฮะ เป็นการเคาน์เตอร์ที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มครับ แล้วเข้าไปจังหวะนี้อ้อยเก็บซูกะไม่ได้ครับแล้วเพนเก็บอ้อยไปฮะจังหวะนี้แลกกันแล้วกาลี ulti สวนมาฟรีๆแล้วเพน double kill ยีน่าครับแล้วกาลีเก็บมีหน้าไปอีกฮะโอ้โห แล้วเทนไถเข้ามาลิเลียน่าไม่เหลือครับเพนเป็น triple kill ใส่ลิเลียน่าฮะแล้วก็ป้อมไปอีกป้อมหนึ่งด้วยครับของบอดค่า โอ้โหแล้วเพนฮะจังหวะนี้ครับ โอ้โห ตัดกันดื้อๆเลยฮะดาร์คสเลเยอร์ แล้วมาเลยครับเลนบนนะโอ้โห แบบมีเครื่องกันบ้างแล้วฮะทางบอร์ดคาร์ครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ตัดกันอย่างนี้เลยครับจะสวนมาชนะเลยหรือเปล่าฮะแล้วไวโอเลตยิงบ้านยิงไปไปแล้วเรียบร้อยฮะการสื่อสารกันตลาดและธุรกิจบันเทิงครับเอาชนะไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกม
เอางี้ไหมนะถ้าถ้าไอ้ล่าสุดให้นิวฝาก
ไอ้เหี้ย
ถ้าไอ้ล่าสุดให้นิวฝาก โอเคปะ
นาคอสเล่นไม่ได้
นาคอสเหี้ยเลยแต่
เล่นเป็น
มึงยังตกลงไม่ได้มึงจะโซลิเวอร์หรือเลวทานไอ้เหี้ยนาคอสมึงไอ้หน้า
ไอ้มึงอะเล่นนาคอสไม่ได้เหรอ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับเกมแรกผ่านไปฮะ ผมบอกได้เลยครับว่า ดุดันจริงๆฮะสองทีมนี้โอ้โห ยิงจังหวะตอนที่เอ่อ เพนของทางโคเทิงนะฮะตัด ดาร์คสเลเยอร์ตึงๆครับ และพลิกกลับให้ทำให้โคเทิงชนะไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูเลยครับว่าเกมที่สองนี่โคเทิงจะจบที่ สองศูนย์ หรือจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง และไปต่อกันในเกมที่สามนะครับ มาครับเข้าสู่เกมที่สองของคู่ที่เก้าครับ การสื่อสารการตลาดธุรกิจบันเทิงครับในทีมสีแดงครับ และ broadcasting และสื่อสตรีมมิ่งในทีมสีฟ้าครับย้ำอีกครั้งฮะทางโคเทิงตอนนี้นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์เกมนะฮะ ซึ่งค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องจำนวนเกมไปเลยตอนนี้ครับและทาง broadcast ครับเริ่มมาเป็นลัมเบอร์และนาครอดครับ เอาละฮะตั้งแต่การแข่งขันมาวันนี้ครับแบนนาครอดทุกตาฮะแต่มีตานี้ที่ไม่ได้แบนครับ น่าสนใจฮะเดี๋ยวมาดูครับว่า เกมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะฮะมาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นกันได้ในช่องคอมเมนต์ครับกลางครับโมเมนตัมเกมตอนนี้กลับมาเลนกลางแล้วลัมเบอร์ทุบไปสะท้อนกลับมาแล้วนาคอดเข้าไปแล้วบิงกลับมาก่อนแล้วก็สวนมาด้วยเวเลนะและอันติคิกซี่เข้าไปจังหวะนี้ดันเข้ามาตรง buff แดงแล้วก็นัวกันมาแล้วจังหวะนี้แล้วซีเนียลโดดไป โอ้โหไม่พูดไม่ทันกันเลยเดียวแล้วเป็น first blood นะซูกะเก็บไปแล้วโจ๊กเกอร์ก็ได้นาคอดไปฮะจังหวะนี้ไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปครับทั้งสองฝั่งโอ้โห นัวจัดห้านาทีที่สามเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ แล้วซีเนียลทุบเข้ามาแล้วลัมเบอร์ตีกลับไปแล้วเวเลเข้าจังหวะสองหมุนไปอีกหนึ่งทีและเอลูเมียตามมาอีกหนึ่งทีเกือบตายไปกับลัมเบอร์โอ้โห แล้วคิกซี่โดนดึงมาแล้วเวเลสปาดจังหวะสองแล้วเบิร์เข้ามาเติมจังหวะสามมาแปะระเบิดโจ๊กเกอร์เข้าไปแล้ว ulti คิกซี่สวนมาแต่ไม่ไหวครับเวเลสเก็บคิกซี่ไปแล้วไหลมาจังหวะสองซีเนี่ยทุบไปไม่มีอะไรก็ต้องกลับมาเติมเพื่อนนะเพื่อนมีอยู่สี่ครับแล้วโจ๊กเกอร์ตัดป้อมไปอีกป้อมครับแล้วจังหวะนี้ในปากก็ทุบกันแล้วอิลูเมียตีไปแล้วซีเนียลลงมาซับ โอ้โหแล้วยกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับซูกะครับแล้วราคอร์ดก็ไปอีกตัวนึงฮะ แล้วมูลาดจังหวะสองเป็น double kill ครับได้คิกซี่ไปแล้วไหลเข้ามาในป้อมมาดาเซตีป้อมอยู่แล้วไวโอยืนคำไว้แต่ไม่น่าไหวมูลาดเข้ามาจังหวะสองไม่น่าได้เหมือนกันไวโอยืนยิงคำไว้ก็ไม่อยู่ฮะแล้วลัมเบอร์มาต่อเพื่อนให้ครับพยายาม save เพื่อให้ดีที่สุดนะแต่ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้ขึ้นมาถึงบ้านแล้วซัดบ้านอย่างเดียวตอนนี้แล้วแล้วเรียบร้อยครับ การสื่อสารกันและธุรกิจบันเทิงครับเอาชนะ broadcasting และสื่อสตรีมมิ่งไป สองต่อศูนย์เกม
เอามาไม่เอาทรงเลยเฮีย ควยเดี๋ยวก็แย่งบัฟเดี๋ยวบัฟกูบัฟกูบัฟกูบัฟพี่อะแล้วหนาก็ไม่รู้ไอ้สัส
มึงคิดดูดิมันเอาจนกูน้อยใจอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้บัฟเหี้ยให้กูเลยไอ้เดียวว่าขอเลสไอ้เดียวก็ขอบูไอ้เหี้ย
ต่อไปครับกำลังเตรียมตัวอยู่ในห้องแข่งขัน
กูไอ้
นะครับเป็นการพบกันระหว่างสาขาการบัญชีพบกับการสื่อสารการตลาดและธุรกิจบันเทิงนะครับก็คู่นี้จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันแล้วฮะชิงเหรียญทอง
ครับ
ของ Rov ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองครับ ซึ่งอีกสักครู่เดียวฮะตอนนี้ครับนักกีฬากำลังประจำที่ในห้องแข่งขันกันเดี๋ยวรอทาง ทีมงานหลังบ้านเขาแจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มแข่งขันกันในคู่ชิงครับมาไปแล้วครับพูดง่ายๆฮะส่วนตอนนี้คู่ชิงครับตึงแน่นอนนะแล้วทางบัญชีครับแบนตูเลนไป
ครับ ครับ
แล้วมูลาเข้ามาปาดครับแล้วออกแล้วการีอันติมาจังหวะสอแล้วเวเลเข้าไปสวนนะแล้วม้วนมาจังหวะนี้ครับแล้วซูกะเดินเข้าไป ยังไม่มีอะไรครับแล้วมูลาดออกมาจังหวะสองครับไม่ไหวฮะ
ครับ
บัญชีไม่ไหวแล้วครับโอ้โหโดนไล่ที่มันตังตึง จะมีการตัดจังหวะเกิดขึ้นไหมไม่รู้ฮะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะได้แล้วเรียบร้อยครับกอสเลเยอร์ครับโคเทอร์ครับ
ได้แล้วครับ และซูก้าครับ
โอ้แล้วซูกะครับยังไง
โอ้โห
โอ
ครับ
้
ยังไง
มาแล้วครับ
เอาแล้วฮีโร่ของเรา
ซีนายครับ
ทันไหมทันไม่ทัน ทันไม่ทัน
ทันไหม
เกิดการซีนานเกิดขึ้นครับแล้วจังหวะนี้
ยังไง
แล้วแล้วแล้วยังไง
ซูกะซูกะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
นิดเดียว
เอาอีกแล้วฮะ
นิดเดียวจริงครับ
แล้วเวเลสยังไงเข้าไปเลยไหม
เวเลสเอ้า
อ่ะเรียบร้อยเลยครับ
ลิเลียลิเลียจบตัดจบเลยลิเลีย
ลิเลีย
โอ้โหช็อตเลยฮะตอนนี้ช็อตแล้ว
ลิเลียบอกไม่จำเป็นฉันทำเอง
อืมครับ
ครับ แล้วแบเป็นทุเลนครับเอาแล้วฮะ โอ้โหเล่นจังหวะนี้ครับเสี่ยงมากครับแต่ได้ครับ
อืม แต่ได้
โหแล้วเป็น double kill ไปเลยฮะแล้วก็ตัด
ถ้าเกิด ulti cooldown เสร็จก็น่า
น่าเห็นไหมอ่ายิงโอ้
ยังไง
ยิงคู่ไปเลยแล้วซีเนียลเข้ามาแล้วจังหวะนี้หน้าป้อมไม่ไหวครับ
ไม่พักเลยครับ อือหือ ไม่ไหวครับ
โอ้แล้วฮายาเตะครับ
โอ้โห
double kill
โอ้
แล้ว shutdown
โอ้โห
โอ
ไป้ ซีเนียลจังหวะสองแล้ว double kill อีกโอ้โหเป็น
เป็นเอทครับ
ace ไปเลย triple kill ฮะเซฟิตครับ
ส่วน
และเก็บ
ติรอ standby ครับตอนนี้
โอ้แล้วเข้าไป
อ้าว
อ้าว
แล้วครับยังไงเอ่ยเรียบร้อย
โอ้
อ่
ครับ
เรียบร้อยครับ
า
กาลี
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 ไปแล้วครับ
เก็บเนียไม่สู้ดีแล้วครับปิงขึ้นครับ
เลสเลเยอร์
ทางโคโซปิงขึ้นครับแล้วตีบ้านฮะ
จะเรียบร้อยเลยเปล่าครับ
โอ้โห
ต้องบอกว่าตอนนี้อันติกาลีทางทีมนะฮะ
ครับ
เรียกได้ว่าแทบจะแบกก็ได้เลยทีเดียวฮะแล้วจังหวะนี้ยังไงครับขึ้นบ้านมาแล้ว
ยังไงครับ โอ้โห
โอ้
โอ้โหยังค้ำไปค้ำมาครับ
โอ้โหแล้ว
เดียวครับอีกนิดเดียว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
โคโคเทอร์ แล้วก็แบเป็นตูเลนครับ ทางบัญชีนะ โอ้โหโดนไล่มาครับลูเมียไม่ไหวนะฮะ
อือหือ
แล้วสวนไปไฮยาเตะครับ ulti เข้ามาแล้วยอนยิงสวนไปครับ แล้วคิกซี่ ulti ต่อแล้วไฮยาเตะได้อลัมครับแล้วไหลเข้าไปแล้วฮะยังไงเอ่ยครับ เวเลสได้ลัมเบอร์ครับฮายาได้เวเลสครับฟอร์เรนได้ยอนฮะแล้วจังหวะนี้ครับเป็น double kill ครับฟอร์เรนได้อีกแล้วครับ
เนลทูเลนครับ
ไหลมายันป้อมในจังหวะนี้ครับตีป้อมตึงๆฮะ
อ้าว ตีป้อม
โอ้แล้วเขาตีสวนมาครับ
โอ้โห เขาสวนกลับ
โอ้โหอันเลนได้ยูเอกครับ
โอ้โห
double kill ครับเก็บเอลสูไป
อือหือ
โอ้โหแล้วเพนได้ลิงไปแล้วได้ป้อมด้วยฮะเอาแล้ว ulti ลาวี่ครับโดนเอลสู
แล้วติดโอ้โหโรเอลสุ
โอ้แล้วลิงทุบไปจังหวะสองเข้ามาครับแหกครับ
แล้วลิงอือหือ
แหกไว้เป็น double kill ฮะแล้วมาหลอดเข้ามาช่วยครับได้ยูเอไป แล้วเพนจังหวะสองเข้ามาแล้วดูดแล้วรวบจังหวะนี้โอ้โห
แล้วไงครับ โอ้โห
และเยน่าต่อเลยครับม้วนครับม้วนมาจังหวะนี้ยังไงโอ้โห
โอ้โห
โอ้แล้วเป็นเอทเลยฮะ
เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย
เกินไปฮะเพนครับจังหวะนี้ครับอย่างสวยครับ
โอ้โห
โอ้ยังไงครับวูคองเก็บลาวีไปแล้วเพนเก็บยูเอไปครับ โอ้แล้ววูคองเป็น double kill ไหลมาข้างล่างตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเป็น triple kill ครับเก็บอาหลอกไปอีกครับถ่ายปอมแล้วแน่นอนแล้วเพนออกมาจังหวะสองครับโอ้โหแล้วสวนไป
โอ้โห
เพนบอกไม่ไหวฮะแล้วเป็นเอกครับแล้วเป็น legendary ครับ
หรือจบเลยเปล่าครับจบเลยครับ
แล้วขึ้นบ้านมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
แล้ว เรียบร้อยครับ
การบัญชีครับเอาชนะการสื่อสารกระดาษธุรกิจเชิงไปได้